วิธีการทำข้อสอบง่ายสุดก็คือถ้าเขาถามสัตว์เราก็ตัดพืชทิ้งจะง่ายกว่าตัดข้อผิดทิ้งนะครับถามสัตว์ตัดพืชถามพืชตัดสัตว์นะครับถามสัตว์ตัดพืชพืชมีนางแวผ้าคุณครูลองตัดนางแวผ้าใน choice ดูเป็นเทคนิคการทำข้อสอบง่ายๆนะครับตัดนางตัดแวตัดผ้านะครับข้อ1มีพลาสติกแล้วก็ตัดทิ้งแล้วเป็นพืชนะครับข้อ2นางแวผ้าไม่มีน่าจะถูกข้อ3นางแวผ้า คลอโรพลาสแวคิวโอ ข้อ4นางแวผ้าพลาสติกใช่ไหมครับอีกคำหนึ่งเซลลูโลสเพราะเซลลูโลสเจอที่ผนังเซลล์นะครับ cell wall เป็นน้ำตาลที่เป็นองค์ประกอบที่ผนังเซลล์พืชนะครับเราก็เลยเห็นคำตอบชัดเจนเลยว่าข้อ2เพราะฉะนั้นเทคนิคก็ช่วยได้นะครับในการทำข้อสอบคือบางทีเราอาจจะไม่รู้ทุกข้อเนาะเราก็เดานะครับอย่างน้อยเราตัดข้อผิดได้แล้วรอดตายละตัด choice ออกนะครับ หวังว่าข้อสอบคงไม่เพิ่มเป็น5 choice เหมือนข้อสอบนักเรียนนี่ก็ไม่ไหวนะครับ4 choice แล้วก็กาจะไม่ถูกอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ข้อสอบเข้ามหาลัยก็เป็น5 choice กันหมดเนาะโอเน็ตข้อสอบ GAT PAT นะครับการสอนวิชา ข้อ6ครับออร์แกเนลไดเป็นแหล่งผลิตสารพลังงานสูงนั่นคือ ATP ให้กับเซลล์1 2 3 4สร้างพลังงาน จริงตัวหลักก็คือไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรียเป็นตัวหลักเลยนะครับเป็นตัวสร้าง ATP นะครับอีกตัวหนึ่งที่สร้างได้คือคลอโรพลาสต์นะครับต่อข้อ 4 อันนี้จำนิดนึงนะครับปกติคลอโรพลาสต์เราชอบคิดถึงสังเคราะห์แสงอย่างเดียวแต่จริงคลอโรพลาสต์ก็สร้างพลังงานได้แต่พลังงานที่สร้างได้ก็ไปใช้ในปฏิกิริยาการสังเคราะห์แสงต่อไปเลยนะครับจริงๆก็คือ2ตัวที่มีเยื่อหุ้ม2ชั้นนั่นเองก็คือคลอกระเดียมันเป็นจุดเด่นที่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะคลอกระเดียคลอโรพลาสต์กับไมโตคอนเดรียมีสารพันธุกรรมนะมีไรโบโซมแบ่งเซลล์ได้แล้วก็สร้างพลังงานได้นะครับ คลอโรพลาสต์และไมโตคอนเดรียนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นไมโตคอนเดรียเราสร้างพลังงานเราก็ไปใช้ได้ทุกเซลล์เลยนะครับแต่ถ้าเป็นคลอโรพลาสต์มันก็ไปใช้แค่ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเท่านั้นเอง ต่อไปข้อ7ครับออร์แกเนลไดสังเคราะห์โปรตีนอันนี้ง่ายมากหาความจำเลยก็ตอบไรโบโซมตอบข้อ4นะครับ ไมโตสร้างพลังงานเซนิโอก็นะครับแบ่งเซลล์ส่วน ER เราชอบเรียกสั้นๆว่า ER นะครับร่างแหเอนโดพลาซึมหรือ endoplasmic reticulum นะครับ ER เหมือนเปรียบเหมือนโรงงานในการสังเคราะห์สารเราแบ่งเป็น2ชนิดย่อยคือแบบขรุขระนะครับ RER นี่เรียกว่าชนิดขรุขระนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ SER ชนิดเรียบนะครับ RER R ก็คือ rough นะครับแปลว่าขรุขระ S ก็ smooth นะครับแปลว่าผิวเรียบนะครับมันก็จะใช้ในการสังเคราะห์สารคนละชนิดจำเนี่ยว่า ER คือโรงงานมันคือตัวผลิตสารเลยนะครับผลิตแล้วไปไหนต่อก็ส่งให้กอนจิกอนจิก็จะแพ็คเป็นไปรษณีย์ส่งออกนั่นเองมันก็ทำงานร่วมกับกอนจินะครับ IR ใช้สังเคราะห์โปรตีนนะครับสร้างโปรตีนนะครับ RER ใช้ในการสังเคราะห์โปรตีน เมื่อกี้เราได้ยินไปแล้วว่าไรโบโซมก็สังเคราะห์โปรตีนนะครับถูกไหมครับฉะนั้นไรโบโซมเนี่ยเวลาไปเกาะที่ ER ก็เลยเป็น RER ใช้คำว่าขรุขระในที่นี้เพราะว่ามีไรโบโซมไปเกาะนั่นเองที่ผิว มันก็เลยสร้างโปรตีนหน้าที่เหมือนไรโบโซมเลยนะครับขรุขระเพราะว่ามีไรโบโซมมาเกาะนะครับมีไรโบโซมมาเกาะมันก็เลยขรุขระนะครับ สร้างโปรตีน แต่ SER ล่ะ SER เป็นผิวเรียบนะครับก็สังเคราะห์ไขมันนะครับสังเคราะห์สารประเภทไขมัน RER สร้างโปรตีน SER สร้างไขมันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นชัดก็คือสารประกอบประเภทสเตียรอยด์นะครับสเตียรอยด์ก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งนะครับสเตียรอยด์เช่นคอเลสเตอรอลเราเรียกว่าเป็นสเตียรอยด์หรือฮอร์โมนเพศก็เป็นสเตียรอยด์นะครับพวกนี้ก็เป็นกลุ่มไขมันดังนั้นพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเป็นโรงงานผลิตสารนะครับสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็สังเคราะห์ไขมันนะครับ จริงๆไรโบโซมเนี่ยมันจะมีทั้งแบบอิสระก็ได้หรือไปเกาะที่ ER ก็กลายเป็น RER ก็ได้มีทั้งสองแบบเลยนะครับ เรื่องเซลล์ถือว่าเวียนหัวเนาะ <laughs> ค่อนข้างเยอะนะครับเด็กก็เหมือนกันเวลาเด็กเรียนเรื่องเซลล์เด็กก็จะบ่นว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้ครูทำไมหมดสักทีนะครับเรียนกี่คาบกี่คาบก็ไม่จบสักทีเรื่องเซลล์ แต่ปกติเนี่ยในม.ต้นเราก็ได้สอนออร์แกเนลนะครับเนาะแต่ว่าอาจจะไม่สอนละเอียดก็คือแค่ให้จำหน้าที่เฉยๆนะครับแต่ได้เรียนอยู่นะครับไมโตคอนเดรียทำอะไรนะครับแต่อาจจะไม่ได้ออกละเอียดแยกย่อยนะครับ ต่อไปข้อ8นะครับหน้าที่ของนิวคลีโอลัสคือข้อใดนะครับนิวคลีโอลัสก็คืออยู่ข้างในนิวเคลียสอีกทีหนึ่งนะครับเวลาเห็นรูปนี่คือเซลล์นะครับอุ้ยเบี้ยวนะครับเซลล์ต้องมีนิวเคลียสถูกไหมครับนี่คือนิวเคลียสละในนิวเคลียสก็จะมีอีกก้อนดำๆอีกข้างในอีกนะครับเราเรียกว่านิวคลีโอลัสอยู่ข้างในสุดเลยแกนกลางเหมือนแกนโลกเลยครับนิวคลีโอลัสอันนี้เมื่ออยู่ข้างในสุดก็ควรจะสำคัญที่สุดนะครับนั่นคือเป็นตัวสร้างออร์แกเนลที่สำคัญที่สุดของเซลล์นั่นคือออร์แกเนลที่ไว้สร้างโปรตีนนั่นเองคำตอบคือไรโบโซมตอบข้อ3นะครับนิวคลีโอลัสเป็นโครงสร้างที่อยู่ในนิวเคลียสอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวสังเคราะห์ไรโบโซมนะครับเป็นตัวสังเคราะห์ไรโบโซม มีครูท่านไหนได้สอนเหมา1ม.1ม.2ม.3หมดไหมครับอินแฮง <laughs> ถ้าสอนแบบนี้ถือว่าโหดร้ายมากนะครับแต่ว่าข้อดีคือเราจะได้เนื้อหาครบทุกบทนะครับหรือว่าเรียกว่า turn pro เลยทีเดียว <laughs> ครบทุกบทนะครับแต่ข้อเสียคือเราจะเหนื่อยมากในการเตรียมสอนนะครับกระอักเลือดกันทีเดียว แต่สมมติเราไปได้ไปบรรจุโรงเรียนใหญ่ก็อาจจะได้สอนชั้นเดียวนะครับเราก็จะรอดตายไปนะครับคือเตรียมครั้งเดียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่อาจจะไม่งั้นอาจจะโดนแบ่งห้องไปนะครับคุณครูที่อยู่มานานเขาก็เอาห้องดีๆไปนะครับแล้วก็ <laughs> ห้องลุงลังก็โยนให้เรานะครับว่าเราเป็นคนเด็กใหม่เนาะเข้าไปนะครับก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น ข้อ9นะครับเซลล์บางชนิดสามารถสร้าง pseudopodium ได้อาศัยโครงสร้างใดอันนี้มันอาจจะออกเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ pseudopodium ก็แปลว่าเท้าเทียมนะครับแปลว่าเท้าเทียมยังนึกถึงตัวอะไรครับมีเท้าเทียม มีบ้าถูกไหมครับเวลามีบ้ามันเกิดการยื่นโครงสร้างมันออกไปนะครับและตำแหน่งที่ยื่นออกมาเราเรียกว่าเท้าเทียมแน่นอนคือตรงนี้ถูกไหมครับเช่นมันจะกินอาหารถูกไหมครับหรือเม็ดเลือดขาวของเราก็เหมือนกันเม็ดเลือดขาวเราก็มีเท้าเทียมมี pseudopodium เรารู้ว่ามันเกิดเท้าได้เพราะมันเกิดการไหลของของเหลวถูกไหมครับของเหลวด้านในเรียกไซโตพลาซึมถูกไหมครับไซโตพลาซึมของเหลวแต่อยู่ดีๆของเหลวมันไม่ไหลหรอกมันต้องอาศัยอวัยวะหนึ่งอย่างเป็นตัวดันของเหลวออกไปนะครับเป็นตัวดันออกไปฉะนั้นตำแหน่งที่เราเห็นมันยื่นออกไปตรงนี้ถ้าเราไปซูมดูเนาะมันก็จะเห็นเป็นเส้นใยตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นใย ไมโคร เดาสิครับไมโครอะไรดีที่เป็นตัวดันของเหลวไปไมโครฟิลาเมนต์ตอบข้อ2นะครับไมโครฟิลาเมนต์ตัวนี้เป็นตัวทำให้เกิดเท้าเทียมนะครับนี่ขอเขียนย่อนะครับไมโครฟิลาเมนต์ ก็จะช่วยในการเคลื่อนที่ของพวกสัตว์ไม่ใช่สัตว์สิสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ ในการเคลื่อนที่กระดึบกระดึบไป คุณครูสอนม.ปลายวิชาอะไรครับ
โอ้สอนชีวะครับ
ชีวะเหรอครับโอ้ก็สบายแล้วสิครับเนี่ย
ผมเรียนชีวะมาแต่ว่าจะลงสอบวิทย์
อ๋อ ครับตอนเพิ่งจบหรือว่าทำงานได้ทำงานหรือยังครับผม
เพิ่งจบครับ ยัง <laughs> ลองสอบ
ยังเนาะลองสอบดู
ชีวะมันไม่ค่อยเรียกนะครับ
ใช่ครับไม่เรียกเลยครับ
มัน
<laughs> ไม่ขยับเลยครับ
ต้องบอก ผมดูรุ่นพี่แบบว่าต้องติดแบบที่หนึ่งที่สองที่สามบางทีก็ไม่เรียกแล้ว
อืม ไม่ขยับเลยครับ
ผมว่าจะลงสอบวิทย์ดู
เหมือน แต่วิทย์จะไปเร็วนิดนึงเนาะ
ครับ
ชีวะเนี่ยเหมือนที่ผมสอบนะครับก็ไม่เห็นยังไม่ได้เรียกอันดับสองยังไม่แน่ใจว่าเรียกไปหรือยังเนาะมันดู slow มากนะครับวิชาเอกฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ
มันน้อยครับ
งั้นชีวะก็สบายเลยครับเหลือแค่ฟิสิกส์เคมีชีวะ ส่วนวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ปัญหาคือบางทีเราก็เรียนเยอะยากเกินไปตอนมหาลัยเนาะมหาลัยก็ต้องเรียนลึกละเอียดมากนะครับ แต่เราก็จะได้พื้นฐานโอเคครับ ต่อไปข้อ10นะครับสิ่งใดต่อไปนี้พบในโปรและยูคาริโอตนะครับโปรคาริโอตเป็นพวกชั้นต่ำนะครับพวกนี้แน่นอนจุดเด่นของมันนะครับมันไม่มีนิวเคลียสเนาะก็คือพวกแบคทีเรียนั่นเองนะครับโปรคาริโอตเป็นพวกที่ไม่มี นิวเคลียส ขออนุญาตเขียนย่อนะครับไม่มีนิวเคลียส ส่วนยูคาริโอตแน่นอนก็เป็นพวกชั้นสูงมีนิวเคลียสเรียบร้อยอย่างแท้จริงเป็นก้อนดำๆนะครับแต่ที่สิ่งที่ต้องมีเหมือนกันนั่นคือออร์แกเนลที่สำคัญที่สุดเมื่อกี้ผมบอกไปหนึ่งรอบละก็คือไรโบโซมตอบข้อ3นะครับการเป็นไรโบโซมมันสำคัญยังไงเพราะว่าสิ่งมีชีวิตต้องสร้างโปรตีนได้ด้วยตัวเองนะครับโปรตีนสำคัญที่สุดเรารู้ว่าโปรตีนพบมากที่สุดในเซลล์อยู่แล้วถูกไหมครับเป็นสารเคมีที่สำคัญสุดเนาะเป็นเอนไซม์ก็ได้ก็คือโปรตีนนะครับงั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิตได้ก็ต้องอาศัยโปรตีนที่มาจากไรโบโซมนะครับอย่างไวรัสไวรัสเนี่ยมันเพิ่มจำนวนปกติของมันเองไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เซลล์มันไม่มีไรโบโซมนะครับมันก็เลยต้องไปยึดเซลล์เรานะครับแล้วก็ใช้ไรโบโซมของเราเนี่ยเป็นตัวสร้างโปรตีนให้มันแทนมันถึงเอาชีวิตอยู่รอดได้แต่ถ้ามันอยู่เฉยๆมันก็สร้างโปรตีนไม่ได้ขยายพันธุ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อไป11นะครับโครงสร้างใดจับคู่ไม่ถูกต้องอันนี้ก็คือเรื่องโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับนิวคลีโอลัสผลิตไรโบโซมถูกอยู่ข้างในของนิวเคลียสเมื่อกี้เจอไปหนึ่งข้อแล้วนะครับกอนจิสร้างคาร์โบไฮเดรตถูกต้องกอนจิมีหน้าที่2อย่างหลักๆสร้างคาร์โบไฮเดรตและบรรจุสารส่งออกนะครับสร้างคาร์โบและบรรจุสารไลโซย่อยสลายถูกต้องไลลอลิงไลไหลไลไหลไลโซย่อยสลายข้อ4เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแบบผิวเรียบก็คือ SER เมื่อกี้นะครับ smooth นะครับแบบเรียบสังเคราะห์โปรตีนผิดต้องสังเคราะห์ไขมันนะครับถ้าโปรตีนต้องเป็น RER นะครับ ตอบข้อ4ต่อไป12นะครับเซลลูโลสพบได้ส่วนใดมากที่สุดเมื่อกี้ก็เจอไปหนึ่งรอบแล้ว เซลลูโลสเจอที่ผนังเซลล์ตอบข้อ2นะครับผนังเซลล์ที่เป็นเซลลูโลสก็เป็นพืชแล้วก็กลุ่มสาหร่ายนะครับพืชแล้วก็สาหร่ายที่จะเป็นเซลลูโลสนะครับเซลลูโลสก็คือองค์ประกอบย่อยคือกลูโคสนั่นเองนะครับกลูโคสต่อกันยาวมากนะครับหลายพันโมเลกุลต่อกันเนาะแล้วก็แข็งแรงมากก็จะเป็นเส้นใยนะครับเซลลูโลสเนี่ยบางทีเราจะเรียกง่ายๆในศัพท์การค้าว่าไฟเบอร์นะครับเส้นใยไฟเบอร์ก็ได้ อย่างเช่นเราบอกว่ากินผักสลัดมีไฟเบอร์สูงเนี่ยครับไฟเบอร์ก็คือเซลลูโลสนั่นเองนะครับมาจากพืชนะครับฉะนั้นเรากินเข้าไปเราก็ย่อยไม่ได้เพราะเราไม่ใช่วัวนะครับไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายเราไม่มีเอนไซม์เนาะแต่ถ้าวัวควายก็มีเอนไซม์มันก็จะแสดงว่าวัวกินหญ้าวัวก็จะได้กลูโคสถูกไหมครับเรากินหญ้าเราก็ได้แค่ไฟเบอร์นะครับกินไปก็ย่อยไม่ได้ก็ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของเรานั่นเองเหมือนเรากินผักเรากินทำไมย่อยก็ไม่ได้ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้คือให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือข้อดีของไฟเบอร์นะครับมันก็คือกากอาหารนั่นเองนะครับ โอเคนะครับต่อข้อ 13 นะครับดูรูปนี้อันนี้ก็คือหน้าตานี้เรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะครับหรือ cell membrane นะครับหน้าตาเหมือนรังผึ้งนะครับมันก็เป็นชั้นๆๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นกอไก่กับตรงนี้นะครับปกติแล้วเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะประกอบไปด้วย2ชั้นนะครับกอไก่ตรงนี้เรียกง่ายว่าไขมันนั่นเองนะครับไขมันก็จะมี2ชั้นนะครับถ้าเราวาดง่ายๆมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับตึ๊ดๆแมวอย่างนี้ เหมือนมีคนแล้วก็มีขายื่นออกมาเนาะนะครับกอไก่เรียกว่าไขมันนะครับไขมันตรงนี้จะมีฟอสเฟตเป็นองค์ประกอบเราเรียกภาษาอังกฤษว่าฟอสโฟลิพิดนะครับถ้าเราเรียกชื่อเต็มๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เรียกว่าลิพิดก็คือไขมันนั่นเองนะครับฟอสโฟลิพิด ก็คือไขมันที่มีฟอสเฟตเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับไขมันที่มีฟอสเฟตนะครับเป็นองค์ประกอบ ก็จะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับแล้วก็เรียงตัวด้านบนด้านล่างตรงฟอสเฟตก็คือไอ้กลมๆนะครับเนี่ยกลมๆนี้ก็คือตำแหน่งของฟอสเฟตนะครับก็จะหันออกด้านนอกนะครับ ส่วนที่เราเห็นอีกหนึ่งอย่างที่เห็นชัดมากก็คือตรงบริเวณที่เป็นก้อนที่มาแทรกอยู่ในรังผึ้งของเราก็คือคอควายนะครับที่มาแทรกอยู่นะครับตรงนั้นก็คือก้อนพวกโปรตีนนะครับคอควายนะครับคอควายคือก้อนโปรตีน อย่างองค์ประกอบหลักจริงๆแล้วนะครับเยื่อเซลล์ก็จะมีหลักก็คือไขมันกับโปรตีนถ้าเราง่ายๆเลยไขมันกับโปรตีน2อย่างนะครับไขมันก็จะมีเยอะหน่อยนะครับเป็นชั้นๆๆเรียงตัวหมดเลยนะครับแล้วก็มีก้อนโปรตีนที่แทรกอยู่นะครับและอาจจะเจอสารประกอบอีกอย่างที่อาจจะพบได้น้อยหน่อยก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลนั่นเองนะครับขอไข่ น้ำตาลคาร์โบไฮเดรตงั้นข้อนี้ให้เราเรียงกของคอก็เป็นลิพิดนะครับคาร์โบแล้วก็โปรตีนตอบข้อ1นะครับตอบข้อ1สำหรับเยื่อเซลล์สำคัญที่สุดก็คือเป็นตัวลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับงั้นสารปกติแล้วถามว่าแล้วมันจะผ่านไขมันหรือผ่านโปรตีนก็แล้วแต่ชนิดของสารอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องการลำเลียงอีกรอบนึงนะครับสารก็สามารถอาจจะผ่านตรงบริเวณที่เป็นโปรตีนก็ได้นะครับหรือจะผ่านที่เป็นไขมันก็ได้ก็แล้วแต่ชนิดของสารนะครับงั้นตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวควบคุมที่เราเรียกง่ายว่าเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะครับยอมให้สารบางอย่างผ่านได้บางอย่างผ่านไม่ได้ก็จะเป็นแล้วแต่ชนิดของเซลล์นะครับ โอเค งั้นตอบข้อ1นะครับ เรื่องเซลล์เรียนไม่หมดนะครับ <laughs> เราจะทวนกันให้บอกว่าได้ทบทวนให้จำได้เลยนะครับ14เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจที่ต้องใช้พลังงานมากควรจะพบออร์แกเนลใดเป็นพิเศษง่ายๆเลยครับพลังงานสร้างจากไมโตคอนเดรียตอบข้อ2นะครับตอบข้อ2การสร้างพลังงานเนี่ยถ้าเป็นศัพท์เขาจะเรียกว่าการหายใจระดับเซลล์นะครับหายใจระดับเซลล์หรือจะบอกว่าการสลายอาหารให้ได้พลังงานก็ได้นะครับ มันมี2คำเนาะ แต่ส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยคำว่าการสลายอาหารเพื่อให้ได้พลังงานนั่นหมายความว่าเรากินอาหารเข้าไปกินข้าวเข้าไปแล้วย่อยแป้งได้กลูโคสหลังจากนั้นกลูโคสก็จะเข้าไปที่เซลล์เซลล์ก็มีไมโตคอนเดรียก็เป็นตัวสร้างพลังงานนะครับสุดท้ายก็ได้พลังงานมาใช้ในระดับเซลล์ได้แต่คำหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินเขาเรียกว่าหายใจระดับเซลล์ซึ่งถ้าเราแปลตรงตัวมันก็จะงงชีวิตว่าตรงเซลล์หายใจเหรอจริงๆก็คือเซลล์หายใจก็หมายความว่าเซลล์เอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปใช้ในกระบวนการสร้างพลังงานนั่นเองเราจะเรียกว่าหายใจระดับเซลล์ความหมายของมันก็คืออันเดียวกันนะครับเซลล์ต้องการออกซิเจนเข้าไปใช้ในกระบวนการสลายอาหารเพื่อให้ได้เป็นพลังงานนะครับถ้าเราไม่มีออกซิเจนล่ะนะครับมันก็จะหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนอีกแบบหนึ่งเหมือนอารมณ์เหมือนเราออกกำลังกายทำงานหนักเราก็จะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นคือเกิดจากการหมักนั่นเองเขาเรียกว่าการหมักง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะทวนคร่าวๆนะครับตอบข้อ2ไมโตคอนเดรียต่อไปข้อ15อันนี้ยากนิดนึงนะครับ สมมุติมีภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับภาพ2ชนิด 1. แสดงผนังเซลล์และไรโบโซม 2. แสดงเยื่อหุ้มเซลล์และไลโซโซมข้อใดเป็นคำตอบของเซลล์ที่อาจเป็นไปได้นะครับเราดูภาพที่1ก่อนนะครับภาพที่1เขาบอกผนังและไรโบโซมนะครับเราจะเอาอะไรเป็น keyword ในการตอบนะครับ ต้องเอาผนังเซลล์เป็น keyword เพราะว่าไรโบโซมเจอในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับเขียนว่าอนะครับเจอในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดยันผนังเซลล์นะครับก็ปกติแล้วจำง่ายๆเจอในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดยกเว้นเซลล์สัตว์เท่านั้นนะครับเจอในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดยกเว้นเซลล์สัตว์ไม่มีเราก็ไปดูในภาพที่1นะครับเราไปตัด choice เหมือนเดิมเราตัด choice ผิดก่อนนะครับตัดข้อที่เป็นสัตว์ทิ้งคือเม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์สัตว์เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์แบคทีเรียมีผนังเซลล์อย่าลืมนะครับแบคทีเรียก็มีผนังเซลล์ เพราะฉะนั้นก็จะตัดได้1ข้อแล้วรอดตายถือว่าเหลือ3ข้อนะครับต่อไปภาพที่2แสดงเยื่อหุ้มเซลล์และไลโซโซมนะครับเยื่อหุ้มเซลล์ต้องมีในทุกๆเซลล์อยู่แล้วต้องเอาไลโซโซมเป็นตัวคิดนะครับไลโซ ปกติเราเป็นสัตว์เราต้องมีลายเส้นลายต้องเจอในสัตว์นะครับสัตว์มีเม็ดเลือดขาวเท่านั้นที่เป็นเซลล์สัตว์ถูกไหมครับเราก็ตัด choice ที่เป็นรากหอมเพราะเป็นพืชแบคทีเรียไม่มีจึงเหลือข้อเดียวคือข้อที่1นะครับตอบข้อ1เลยเพราะฉะนั้นเรื่องที่เป็นนะครับพืชกับสัตว์น่าจะออกในข้อสอบก็เราก็จำจุดเด่นว่ามันต่างกันยังไงนะครับเซลล์พืชเซลล์สัตว์ ต่อไปเหลือ3ข้อนะครับเรื่องเซลล์ ต่อไปออกรูปบ้างนะครับออกเป็นรูปมีกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูลองทบทวนนะครับกอไก่หน้าตาเรียวๆยาวๆนะครับเหมือนขนมปัง <laughs> เราเรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับไมโตคอนเดรีย ตัวนี้แน่นอนสร้างพลังงานสำคัญที่สุดนะครับเราก็มักจะเจอในเซลล์ที่ต้องการพลังงานมากๆกล้ามเนื้อหัวใจนะครับตับไตไส้พุงก็ว่าไปนะครับขอไข่หน้าตาเป็นเม็ดๆนะครับ ข้างในเหมือนหน้าตาเหมือนเหรียญบาทซ้อนกันเป็นตั้งๆก็คือคลอโรพลาสต์นะครับคลอโรพลาสต์ก็ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับคลอโรพลาสต์คอควายจุดเด่นคือเป็นร่างแหซ้อนทับกันนะครับตรงปลายสังเกตมีถุงอยู่แปลว่ามันต้องส่งออกแน่นอนนะครับกอนจินั่นเองนะครับคอควายคือกอลจิ body นะครับกอนจิมีหลายนามสกุลนะครับจำกอนจิก็พอละ Golgi body ก็ได้ Golgi complex ก็ได้นะครับมีหลายนามสกุลไม่เคยตั้งมากมายแบบนะครับวุ่นวายแล้วกันเนาะแององูก็ รังผึ้งของเรานะครับเยื่อหุ้มเซลล์ cell membrane นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ มี4รูปแล้วก็เราไปดูใน choice นั้นบางทีเราก็ต้องจำรูปด้วยนะครับจำรูปด้วย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้ใครที่ฝ่ายไหนจะเป็นคนออกข้อสอบเนาะ ส่วนกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเขตออกนะครับหรือจังหวัดออกก็ไม่รู้นะครับ ก็ขอข้องอ ข้อไหนถูกดีนะครับคุณครูลองพิจารณาในช้อยดูนะครับข้อไหนจะถูกดี กอไก่พบในแบคทีเรียพาราเซียมและเซลล์สัตว์นะครับคลอโรพลาสต์เจอรากลำต้นและใบกอลจิเจอในมีสารประกอบสะสมลำเลียงโปรตีนคาร์โบไขมันนะครับงองู cell membrane องค์ประกอบเป็นโปรตีนไขมันและคาร์โบนะครับ คำตอบที่ ผิดคือที่ตอบข้อไหนไม่ถูกต้องข้อ1นะครับตอบข้อ1ผิดตรงไหนเอ่ยแบคทีเรียอีกแล้วเอาวงไว้เลยนะครับแบคทีเรียจำไว้ว่าเป็นต่ำที่สุดแล้วในชีวะของเรานะครับแบคทีเรียไม่มีไมโตคอนเดรียนะครับแบคทีเรียไม่มีไมโตคอนเดรียแล้วมันมีอะไรบ้างเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับมีแต่ไรโบโซมเท่านั้นนะครับไม่มีออร์แก